ผมมีดึงครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ วัดช้าไปหน่อยครับมัวแต่เปิดกล้องถ่ายนะครับนี่ครับคันมันหมูนะครับก็ลงเหยื่อไป ประมาณ 40 นาทีครับผม เริ่มมีอาการครับ เมื่อกี้หลุดไปนะครับไม่ลอยน้ำไม่ขึ้นน้ำน่าจะปลาตะเพียนนะครับผม ตึงมือเลยครับผม โอ้โหสุดยอดครับแต้มแรก เพิ่งตั้งกล้องพอดีนะครับผม เห็นมีมาตัดต่อนะครับผมก็เลยเพิ่งตั้งกล้องครับ อู้ไซส์สวยมากครับ ทางกินครับ ไซส์เล็กนะครับ คันนี้ผมตีกลางคลองเลยนะครับผม นี่นะครับผม แต้มแรกครับ ดูแล้วน่าจะอยู่เป็นเจ้าถิ่นมานานนะครับตัวดำเลยครับผม แต้มแรก ไซส์สวยมากครับฝ่ามือนะครับผมมาตามลุ้นกันต่อครับผมถือว่ารอดแห้วแล้วครับวันนี้ ครับ ไซส์เล็กนะครับผม2 นิ้วหน่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเก็บนับแต้มไปก่อนนะครับวันนี้ ผมเปลี่ยนเป็นเกี่ยวมันหมูหมดแล้วนะครับผมเพราะว่า ช่วงแรกที่ผมลงเหยื่อชุดแรกไปผมเกี่ยวมันหมู2 คันแล้วก็เม็ดโฟม2 คัน คันที่เกี่ยวเม็ดโฟม เงียบนะครับผม กินคันมันหมูนะครับ ไซส์เล็กนะครับผม ก็เหมือนปลาเล็กจะเริ่มเข้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน มาเกี่ยวเม็ดโฟมบ้างนะครับผม ลองสลับกันดูครับ ไซส์สวยอยู่ครับผม นี่ครับ มี4 นิ้วหน่อยๆนะครับโอ้โห ดึงคันตกใจเลยนะครับกำลังจะปั้นเหยื่อตีอีกคันลงนะครับผม คันนี้ผมตีแบบ ติด ริมตลิ่งฝั่งนู้นเลยนะครับผม ตอนนี้ 9:25 นะครับผม วันนี้ผมก็มีเวลาประมาณถึงประมาณ 11 โมงครับผมประมาณนี้ออกกะมานะครับผมเย็นนี้ต้องทำงานนะครับ ก็มาลอง นั่งลุ้นต่อกันดูนะครับผมว่าจะมีผลงานให้รับชมกันเพิ่มหรือเปล่า ไซส์สวยๆจะมีตัวเข้ามาหรือเปล่านะครับผม ไซส์นี้เยอะมากนะครับผม คลองเปรมก็ไซส์นี้นะครับผม หมายสะพานเหลืองนะครับ ที่ ผมจะลงมาเช้านะครับ ไซส์นี้ครับ เยอะมากครับปลานิลลอยเต็มเลยนะครับ ก็วันนี้ขอเก็บนับแต้มไปก่อนนะครับผม หนึ่งแต้มครับผม ปลาเล็กเยอะนะครับผม แต่ถ้าไซส์นี้2 นิ้วกว่าๆเกือบ3 นิ้วเอาไปผ่าหลังก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับ สายนี้นะครับผ่าหลังได้อยู่ครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม วันนี้ผมก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาตกปลาคลองที่ซอยอุ่นสุขนะครับผมที่เทศบาลบางพูนกันอีกครั้งครับวันนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่นะครับผม ตั้งใจจะ ลงแถวๆคลองเปรมนะครับผม แต่จุดหมายแรกเลยก็คือว่าจะลองไปนั่ง ที่สะพานเหลืองอีกครั้งนะครับผมพอไปถึงปลา ลอยเต็มเลยครับผมปลาไซส์ประมาณ2 นิ้ว2 นิ้วหน่อยๆนะครับ เป็นปลานิลทั้งหมดเลยนะครับ ลอยขึ้นน้ำเต็มเลยครับผม เป็นตลอดสายเลยครับตลอดคลองเลยนะครับผมขับรถมาผมก็แวะดูเรื่อยๆครับผมหลายๆที่จุดดังๆของหมายคลองเปรมนะครับผม ปลาก็ลอยหมดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับผม แต่น้ำมีฟองหน่อยๆนะครับผมน่าจะมีส่วนนะครับผมที่ทำให้ปลาลอยนะครับผมก็เลยตัดสินใจไม่ลงดีกว่านะครับเพราะดูแล้วปลาน่าจะไม่ลงกินเหยื่อแน่ถ้าปลาลอยบนผิวน้ำแบบนั้นนะครับผมเลยตัดสินใจมาที่นี่ครับผม EP ก่อนหน้านี้ที่ผมมาลงก็นะครับผมลงจุดเดียวกับที่ น้าจอดรถอยู่นะครับก็มีน้าแกเพิ่งมานะครับผมที่จอดรถอาจจะแคบหน่อยนะครับผมต้องจอดบนถนนแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็พอจอดได้นะครับผมรถที่นี่ก็วิ่งไม่เยอะครับวิ่งไม่เร็วนะครับผม เพราะเป็นซอยไม่ใช่ถนนหลักนะครับเนี่ยรถจะเงียบๆนานๆมาทีนะครับผม จุดนี้ผมก็ยังไม่เคยมาลงนะครับวันนี้ก็ลองขยับมาจุดนี้ดูนะครับผม นี่ครับ ก็มีนานาเขาทำ ราวางเบ็ดไว้แล้วนะครับ ผมก็มา ใช้บริการต่อเลยครับวันนี้ <laughs> ก็ง่ายดีนะครับผม วันนี้ผมก็ลงแค่4คันนะครับ ส่วนสูตรเหยื่อก็สูตรเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมปัก ลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ พร้อมพิกัดหมาย จุดนี้นะครับที่ผมมาลงนะครับผม ครับผลงานปลารวมนะครับผมนี่ ก็หลายแต้มอยู่นะครับผมประมาณ10กว่าแต้มครับผมก็มีไซโบนะครับไซโบแต้มแรกเลยนี่ครับ ตัวแดงเลยนะครับผมไซส์สวยมากครับไซส์นี้ น่าจะมี 5-6 ขีดครับผม ได้ครับไซส์นี้ นี่ครับ แล้วก็มีไซส์นี้ก็สวยครับ4นิ้วครับ นี่ครับ ที่เหลือก็เป็นไซส์เล็กหมดเลยนะครับผม นี่ครับก็ เดี๋ยวผมจะเอา ไปผ่าหลังทำแดดเดียวนะครับผม จะปล่อยแค่ตัวเล็กๆนะครับผมตัวที่เล็กเกินเนี่ยครับ ตัวที่ไม่ถึง2นิ้วนะก็มีประมาณ ไม่กี่แต้มครับผมที่เหลือก็พอผ่าหลังได้ครับ2นิ้วกว่า3นิ้วนะครับผมนี่ ก็เอาไปผ่าหลังทำแดดเดียวครับผมก็ถือว่ายังมีไซส์โบ้ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผมสำหรับ หมายที่นี่นะครับผม แต่ก็ต้อง ฝ่าอุปสรรค ไซส์แว้นไซส์เล็กเยอะหน่อยครับผม อยู่ที่จังหวะนะครับผมอยู่ที่จังหวะจริงๆครับถ้าจะโดนไซส์ใหญ่ๆนะครับผม ถ้าจังหวะไม่ดีก็ ไซส์เล็กมากวนตลอดนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับถ้าปลาเล็กเยอะนะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม